ข่าวชุมชนบ้านฉาง สื่อสาระเพื่อชุมชน สนับสนุนโดยบ้านฉางสัตหีบเคเบิลทีวี และสัตหีบชาแนล
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวชุมชนบ้านฉางนะคะ กับน้องปัทมาอาสาเป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ น้องปัดยืนอยู่บริเวณเขาห้วยมหาดค่ะ เพราะวันนี้มีโครงการดีๆ จิตอาสาดีๆ ค่ะ ที่มาร่วมกันบูรณาการให้ต้นไม้ของเราต้นกล้าของเราเนี่ยเติบโตได้อย่างเต็มที่ 100%นะคะ ในชื่อโครงการว่าโครงการฟื้นป่ารักน้ำเขาห้วยมหาดค่ะ ในโครงการนี้นะคะ มีหลาย ๆ หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันจัดตั้งโครงการนี้มาค่ะ งั้นน้องปัดพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศ แล้วเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พี่ ๆ เขาเลยนะคะ บริเวณด้านหลังที่น้องปัดเห็นเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เป็นสมาชิกแต่ละหน่วยงานเนี่ยที่คัดสรรมาร่วมกันทำ จิตอาสาในนี้นะคะ ในงานนี้ที่เรามาทำกันเนี่ยเราก็จะมาเป็นการกำจัดวัชพืชที่จะขึ้นอยู่บริเวณต้นกล้าของเราเพื่อให้ต้นกล้าของเราเนี่ยเติบโต 100%งั้นไปช่วยเขากันเลยค่ะ ปัดก็มาเห็นโลโก้ที่รถคันหนึ่งนะคะ ก็คือโลโก้ชมรมคนรักป่าเขาห้วยมหาดก็ได้เป็น1 ใน 4ที่ร่วมกันบูรณาการพื้นป่าแห่งนี้ด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะน้องปัดก็ยืนอยู่กับพี่ดาวลอย ก็เป็นสมาชิกในชมรมคนรักป่าเขาห้วยมหาดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
ความรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมกันบูรณาป่าของเรากันบูรณาการป่าของเรา
ก็อยากจะขึ้นมานะ มาทำให้แปลงปลูกให้มันเตียน เพราะว่าต้นไม้มันจะได้ขึ้นเติบโตเจริญดีขึ้นนะ
ทราบมาว่าทางชมรมของเราเนี่ยได้จัดงานนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ขึ้นมาอย่างสม่ำเสมอมาก
ครับขึ้นผมจะขึ้นมาก็เกือบทุกอาทิตย์แหละครับ
ๆค่ะ
เพราะว่าหนึ่งผมอยู่ ทำไฟแนวกันไฟ แล้วก็ดับไฟป่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า2-3 เดือนที่แล้วไฟป่าลุกทุกอาทิตย์เลย ก็เลยต้องขึ้นมาทำแนวกันไฟด้วย
อืม ค่ะ งั้นอยากให้พี่ดาวลอยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ ในเรื่องของการอนุรักษ์ป่า
ก็อยากเชิญชวน พ่อแม่พี่น้อง มาช่วยกันดูแลรักษาผืนป่าบนเขาห้วยมหาดด้วยกัน เพราะว่า มันจะเป็น ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ อยากจะให้มัน
ในอนาคตก็คือใช่ไหมคะ
ในอนาคตครับ
เอาไว้ให้ลูกให้หลานเราได้
ครับ ครับ
มีผืนป่าที่สวยงามแล้วก็เป็นต้นน้ำที่ดีของชุมชนบ้านเราด้วย
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ดาวลอยมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกัน คุณผู้ชมคะในการที่เรามาร่วมกันในโครงการฟื้นป่ารักน้ำในครั้งนี้นะคะอุปกรณ์ก็ไม่ยากงั้นน้องปัดบอกอุปกรณ์คุณผู้ชมก่อนดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้มีอะไรบ้างก็มีไม่เยอะค่ะมีแค่แรงใจนะแล้วก็แรงกายแล้วก็พวก ไอ้ที่คาดพวกจอบพวกเสียมอะไรเนี่ยที่แบบเรามากำจัดวัชพืชที่อยู่ข้างๆต้นกล้าของเราพอเราเจอต้นกล้าของเราเราก็ใช้ไม้นี่เลยง่ายๆหาได้ตามบ้านเราเนี่ยแหละแล้วก็ไปปักเพื่อบอกไว้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นต้นไม้เพื่อในครั้งต่อไปเราจะได้ทราบว่าต้นไม้ของเราเนี่ยโตถึงไหนแล้วงั้นไปช่วยพี่ๆเขาเลยเนาะ คุณผู้ชมเนี่ยเราก็เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วเราก็มาช่วยเขาปักไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในอนาคตข้างหน้านะอย่างที่น้องปัดบอกไว้และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อเราจะได้ทราบว่าในเขตตรงนี้เนี่ย เราได้โอเคกับเขาโอ๊ย เราโอเคกับเขาแล้วเราถากหญ้าตรงนี้เรียบร้อยแล้วเพื่อให้คนข้างหลังเนี่ยเขารู้ด้วย สวัสดีค่ะ พี่กำลังไป ช่วยกันทำฟื้นฟูป่าใช่ไหมงั้นก่อนอื่นขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อนค่ะว่า
ใช่ครับ ครับ
พี่เป็นใครมาจากหน่วยงานไหนมาที่นี่ กี่ครั้งแล้วเปิดหน้าด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวคนทางบ้านเขาไม่รู้นะว่าแบบเป็นใครอย่างนี้
อ๋อผมธนวุฒิวงศ์กันหาครับหน่วยงาน IMO OP หรือว่า Oil Movement
เชิญชวนละกันแฟนๆทางบ้านให้มาช่วยกันดูแลป่าของเราพื้นป่าในชุมชนบ้านเราเนี่ยแหละไม่ต้องไปใกล้ไกลที่ไหน
ใช่ครับใช่ถ้าใครมีเวลานะฮะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหรือว่าไม่ต้องรอหน้าฝนหน้าหนาว
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสมีเวลาติดต่อทางศูนย์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นทีม5 คน 10 คน
ใช
นะฮะอยู่ในต้นหนึ่งก็ถือว่าคนละต้นแสนคนละแสนต้นเนาะ
่ ถูกต้อง
โอเคถ้ามีเวลาเชิญชวนมาด้วยกันครับ
เพื่ออนาคตที่ดีของ
ใช่ครับของบ้านเราเลยฮะ
ค่ะใช่วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากค่ะงั้นไปพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ
โอเคของประเทศครับผมครับ ขอบคุณมาก
<laughs> ตอนนี้นะคะน้องปัดก็ยืนอยู่กับพี่ต้นค่ะซึ่งเรียกว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในกลุ่มของ4ฝ่ายนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของ PTTGP สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่ต้นคะหลังจากที่เรามาร่วมกันบูรณาการพื้นป่าแห่งนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับที่เราได้เห็นมา
ครับจริงๆต้องบอกว่าเราไม่ใช่มาเพิ่งดำเนินการนะครับ แปลงปลูกป่าแปลงนี้เรามาปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วครับโดยพนักงานของกลุ่มบริษัท
ค่ะ
PT Global Chemical นะครับซึ่ง เวลาเรามาทำงานนะครับเราไม่ได้ทำงานเพียงแค่มาปลูกเสร็จแล้วก็ทิ้งมันไว้แต่ว่าเวลาเราคุยกับพนักงานนะครับนี่เป็นนโยบายของผู้บริหารเลยอยากให้พนักงานเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เข้ามา
อือฮึ
เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแล้วก็ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยในวันนี้เองเนี่ยเราก็เลยได้จัดกิจกรรมให้กลุ่มพนักงานที่เขามาปลูกเมื่อปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
เข้ามาดูแลบำรุงรักษาโดยการทำความสะอาดแปลงปลูกอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มาเช็คอัตราการรอดตายของต้นไม้ที่เราปลูกเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งจากการสำรวจนะครับโดยที่เราได้ ทำความสะอาดไปแล้วก็เช็คอัตราการรอดตายต้นไม้ที่ยังอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับพบว่าก็ประมาณ 60% นะครับที่เราปลูกเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ยังมีโตยังไม่ตายก็อย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งหลังจากตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะมีแผนต่อนะฮะว่าสำหรับต้นที่ สูญเสียหรือว่าตายไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หน้าฝนหรือฤดูปลูกปีนี้เราก็จะมาปลูกซ่อมเพิ่มเติม
อ๋อจะมีโครงการดีๆแบบนี้จัดขึ้นอีกครั้งในปีนี้
ใช่ครับ ใช่ฮะช่วงฤดูฝนมาเราก็มาปลูกต้นไม้กันเพิ่มให้ต้นไม้เต็มพื้นที่ต้องบอกว่าให้มีอัตราการรอดตาย 100% นะครับ
พี่มองว่าสิ่งที่เราทำทุกวันนี้ค่ะจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้า ยังไงบ้าง
ครับก็ ต้องบอกว่า สภาพป่าไม้นะครับอย่างพื้นที่ที่เราเห็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เดิมๆเนี่ยมันเป็นสภาพที่สมบูรณ์เหมือนบริเวณพื้นที่ด้านบนเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วเมื่อเราขึ้นมาเนี่ยเราจะพบว่าพื้นที่บางส่วนอย่างที่เราปลูกไปเนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่เราเรียกว่าพื้นที่เสื่อมโทรม
ค่ะ ค่ะ
เนาะมีการตัดไม้มีการใช้ประโยชน์พื้นที่ด้านอื่นไปนะครับเราก็เลยมาปลูกต้นไม้เพื่อจะหวังว่าอนาคตข้างหน้านะครับพื้นที่ตรงนี้จะกลับกลายเป็นป่าที่สมบูรณ์อีกครั้งเพื่อจะเป็นแหล่งต้นน้ำเป็นแหล่งอาหารให้กับพวกเราชาวชุมชนในพื้นที่เขตมาบตาพุดของเราต่อนะฮะ
ค่ะเรียกว่าเราวางแผนอนาคตของเราเนี่ยไว้ให้กับเยาวชนรุ่นหลังๆเรา
ใช่ครับรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็จะได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็อนาคตเราก็มองว่าสำหรับเยาวชนนะครับสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้พื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งอีกหนึ่งจุดที่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนได้
ค่ะ
โลกใบใหญ่ใบนี้ที่เราก้าวเดิน ใช้กันอย่างเพลิดเพลินเกินมองเห็นค่า หนึ่งชีวิตหนึ่งคนเท่านั้นละนะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะน้องปัดกำลังจะพาคุณผู้ชมไปดูแหล่งน้ำธรรมชาติที่จะมีตาน้ำเนี่ยผุดขึ้นในทุกๆปีงั้นไปชมกันเลยค่ะ
รวมอีกมืออย่าขาดกอดโลกนี้ไว้ แค่มือฉันสองมือนี้คงไม่ไหว จะยังมีอีกไหมมือที่กอดโลก
ด้านหน้าของน้องปัดเนี่ยก็คือจะเป็นแหล่งน้ำที่น้องปัดบอกว่าเดี๋ยวน้องปัดจะพามาดูในช่วงที่แล้วนะคะ แล้วเราก็มาถึงกันแล้ว ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนน้ำผุด แต่ว่าไม่ได้แบบผุดมาจนเป็นตาน้ำแล้วเป็นน้ำตกขนาดนั้นนะ แต่น้ำตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยน้ำแค่บ่อเล็กๆเนี่ยในเวลาช่วงที่หน้าฝนเนี่ยน้ำตรงนี้สามารถนำไปหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวชุมชนชาวบ้านฉางได้นะคะ
เราจะกอดโลกนี้ด้วยกัน ธรรมชาติรักชีวิตเหมือนกัน ด้วยมือที่กอดโลก
ค่ะคุณผู้ชมคะที่น้องปัดได้เดินมาเรื่อยๆเนี่ยจนมาถึงในส่วนของลึกๆของป่าแล้วสิ่งอย่างหนึ่งที่น้องปัดได้สังเกตเห็นนะคะก็คือความชุ่มชื้นของป่าเขาห้วยมหาที่น้องปัดได้มาช่วยกันบูรณาการในครั้งนี้นะคะแต่ก่อนเขาห้วยมหาของเราเนี่ยตรงเนี้ยจะค่อนข้างจะเป็นป่าที่เสื่อมโทรมต้นไม้ก็ยังไม่ขึ้นอาจจะยังไม่มีความชุ่มชื้นขนาดนี้แต่ด้วย4หน่วยงานที่น้องปัดได้พูดถึงไปเมื่อช่วงแรกนะคะที่ร่วมกันบูรณาการเนี่ยก็เกิดทำให้ป่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมีความชุ่มชื้นและแค่ตาน้ำเล็กๆนะคะที่น้องปัดพาคุณผู้ชมไปดูเมื่อสักครู่เนี่ยก็สามารถหล่อเลี้ยงชาวชุมชนบ้านฉางได้ค่ะ
ถ้าเรากอดกัน
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะกับโครงการฟื้นป่ารักน้ำที่เขาห้วยมหาดนะคะที่น้องปัดเนี่ยได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะเรียกว่างานนี้นะคะเป็น โครงการดีๆที่อย่างที่น้องปัดบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเนี่ยได้ร่วมกันบูรณาการในโครงการนี้ค่ะถือได้ว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งเพื่ออนาคตข้างหน้าของ ธรรมชาติในชุมชนของเราเพื่ออนาคตข้างหน้าของสิ่งแวดล้อมที่ดีในชุมชนของเรานะคะดังนั้นถ้าคุณผู้ชมนะคะมีโอกาสรวมตัวกันค่ะไม่ว่าจะ5คนหรือ10คนนะคะมาทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาสร้างสรรค์งานดีๆทำให้ชุมชนเราดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ชุมชนข่าวบ้านฉางนะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในทุกๆวันนะคะวันนี้น้องปัดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอมือหน่อย ขอมือเธอหน่อย ทุกมือนั้นคือพลัง เราจะกอดโลกนี้ด้วยกัน ธรรมชาติรักชีวิตเหมือนกัน ด้วยมือที่กอดโลก